กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสาวลาวบ่าวกำแพงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูสิมาผัดผักบุ้งฝอยนะคะ ผัดใส่เนื้อค่ะ อันนี้ก็กระเทียมเจียว เพื่อที่จะให้กลิ่นหอมเนาะ หนูมักเวลาเฮาผัดหรือว่าจั่งใด เฮาใส่กระเทียมเจียวแบบนี้ หนูว่ามันหอมดี ส่วนน้ำมันหนูก็สิใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนั่นล่ะค่ะ เนื้อหั่นบางๆ นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาคั่วเนื้อก่อนเนาะ ให้เนื้อมันสุกก่อน จั่งใส่ผักลงไป เนื้อนี่เฮ็ดหยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง จักสิกินหยังดอก หนูก็เลยเห็นเมนูผัก พอมันสุกได้ประมาณหนึ่งเนาะ เฮาบ่ให้มันสุกมาก เดี๋ยวมันสิเหนียวเด้เนื้อนี่ แค่นี้เลยค่ะ หนูก็สิใส่เป็นผักบุ้งฝอยของเรา ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะมาปรุงกัน ให้ผักมันยุบโตก่อน ผักบุ้งเฮาก็ยุบแล้วเนาะ เดี๋ยวหนูสิมาปรุงกันเลยค่ะ รสดีค่ะ น้ำตาล ชูรสนิดหน่อยนะคะ บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าเฮาเฮ็ดผัดพวกนี้มันนัวจากรสดีอยู่แล้วค่ะ ซอสฝาเขียว ซอสหอยนางรม อันนี้ก็เป็นเต้าเจี้ยวนะคะ หอมมากเลย แล้วเราก็โรยกระเทียมเจียวของเราลงไปค่ะ นี่แหละสิ่งสำคัญที่มันจะให้มันหอม ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ละค่ะ ลาไปแล้ว ขอทุกคนโชคดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ